สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บิงโกพามาดูนะคะ Green Cos อายุเกือบ 30 วันแล้วนะคะ แต่ว่าพัฒนาการของเขาโตช้าผิดปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้บิงโกได้เปิดเช็คดูแล้วนะคะ น้ำมันมีปัญหารากมันมีปัญหาเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูได้นะคะ เราเปิดมาเนี่ยค่ะ มันจะมีหนอนแดงนะคะ เกาะอยู่ตามรากนะคะ เนี่ย เขาถึงได้มีพัฒนาการโตช้า เพราะว่าหนอนแดงนะคะ มาแย่งอาหารในรากกินหมดนะคะ เนี่ยเยอะเลยนะคะบิงโกไม่ได้เปิดเช็คดูเข้าใจว่าตรงนี้แสงน้อยนะคะ มีหมดเลยเห็นไหมคะนะมันจะเกาะอยู่ตามรากนะคะ เพราะว่าช่วงที่รองน้ำน่าจะเปิดฝาทิ้งไว้คืนนึงแล้วก็พวกไรแดงเนี้ยมาวางไข่นะคะ มันก็เลยมีหนอนแดงนะคะสำหรับต้นที่ย้ายอายุเดียวกันเห็นไหมคะ ตรงนี้โตดี แต่ว่าเจ้า Green Cos ตัวนั้นไม่โตนะคะ ปกติ Green Cos เนี่ย30 วันจะต้องต้นใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องทำยังไงในการกำจัดหนอนแดงนะคะ วิธีกำจัดหนอนแดงนะคะ ก็ทำได้โดยการนำรากพืชนะ มาเขย่าออกนะคะเขย่าเจ้าหนอนเนี่ยออกจากรากนะคะ โดยการสลัดตัวหนอนออกนะคะ ให้หมดนะคะ แล้วนำกลับไปปลูกใหม่นะ ถ้าในกล่องมีหนอนนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้สวิงช้อนปลานะคะ ช้อนออกนะคะ เนี่ยเราเขย่าเจ้าหนอนออกนะคะ เห็นไหมหนอนก็จะลงไปอยู่ในนี้นะคะ เขาจะแย่ง กินกัดกินรากพืชค่ะทำให้ไม่เจริญเติบโตได้ดีเห็นไหมคะ เราจะเขย่าตัวนี้มันจะมีติดอยู่อีก จะเขย่าออกอีกนะคะ พยายามเขย่าเอาออกนะคะ รากเขย่าเอาตัวหนอนออกนะคะ นี่ออกไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะ เนี่ย แล้วก็เช็คดูถ้าไม่มีก็เอากลับคืนนะคะ เนี่ยนะคะมันความผิดปกติจริงๆ Green Cos เนี่ย อายุประมาณนี้จะต้องต้นใหญ่ถูกไหมคะทุกคนนี่ตัวนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าหลายตัวนะคะ เราจะทำการเขย่า หนอนออกนะคะ บางทีอาจจะต้องดึงต้นออกมานะคะ หน่อยนึงเนี่ย เขย่าเขย่าออกนะคะ บางทีอาจจะต้องเอาต้นออกจากถ้วยปลูกมาเขย่านะ นะคะ จะมีหนอนแดงลงไปในน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีในน้ำเยอะนะคะ มากเกินไปก็แนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนน้ำถ่ายปุ๋ยใหม่ได้เลยค่ะ